ในเรื่องที่ผู้คนจับตามองมากที่สุดก็คือการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารระดับสูง ซึ่งแหมมันก็บังเอิญเป็นจังหวะเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนทั้งรัฐบาลแล้วก็จะถึงเวลาที่ตำแหน่งสำคัญเกษียณอายุราชการพอดีนะครับที่คนเขาโฟกัสมากๆก็คือผู้บัญชาการทหารเรือท่านใหม่เนื่องจากพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมบิ๊กดุงเนี่ยท่านจะเกษียณอายุราชการปมปัญหามันมีแบบนี้ครับคุณผู้ชมฝ่ายการเมืองคุณภูมิธรรมกับคุณสุทินตั้งแต่อดีตรัฐมนตรีเนี่ยนะ เสนอชื่อพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขครับเตรียมทหารรุ่น
ครับ
25 อาวุโสอันดับหนึ่ง
ครับ
ขึ้นเป็นผบ.ทร.คนใหม่และบิ๊กวินเนี่ยที่จริงก็มีชื่อเป็นแคนดิเดตมา 2-3 ครั้งแล้วนะมันก็เลยทำให้ท่านครองอาวุโสอันดับหนึ่งเรียกว่าจอคอหอยอยู่รออยู่หลายปีนะฝ่ายการเมืองเสนอชื่อท่านนี้แต่ว่า ผู้บัญชาการทหารเรือที่กำลังจะเกษียณอายุราชการพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมนะครับท่านเสนอชื่อพลเรือเอกจีรพลว่องวิทย์หรือว่าบิ๊กแมวปมของบิ๊กแมวก็คือท่านไม่ได้จบในเรือไทยจบจากในเรือเยอรมันและไม่ได้เป็นหนึ่งใน5ฉลามด้วย5ฉลามก็เหมือนถ้าทบก็5เสือทบของทรก็5ฉลามปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษกองทัพเรือก็ถือว่าถ้าเลือกเอาบิ๊กแมวก็จะแหวกม่านประเพณีของกองทัพเรือมากพอสมควรปมอยู่ที่ว่าแล้วฝ่ายการเมืองกับผบ.ทร.ปัจจุบันจะคุยกันยังไงให้มันจบให้ได้ดูเหมือนจะไม่ยอมถอยด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับเสนงมองยังไงกับการตัดสินใจของคุณภูมิธรรมครับ
คือ คุณภูมิธรรมก็อาจจะรับจากคุณสุทินมานะถ้ามองทั่วๆไปนะครับโดยเอาอาวุโสเป็นหลักก่อนซึ่งมันปลอดภัยที่สุดไง
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ความเห็นผมเนี่ยการที่จะความจริงอาวุโสบางทีมันเกิดมาจากตั้งแต่เด็กๆอาจจะวิ่งเก่งก็ได้ เลยขึ้นมาก่อน
ไอตอนเริ่มต้น
เราไม่รู้กันใช่ไหมครับดังนั้นต้องถอยไปประมาณ3ชั้นแล้วก็ดูเขาสิ่งที่ผมคิดว่าจำเป็นมากๆสำหรับกองทัพที่คุณจะเปลี่ยนได้แล้วนะก็คือว่าอย่าไปจำกัดอยู่เฉพาะว่าคุณเป็น จบในประเทศหรือนอกประเทศอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะตอนนี้มันได้เวลาแล้วจริงเรื่องนี้มันเกิดมาสมัยนู้นสมัย กึ่งพุทธกาลนะ ซึ่งจอมพลป.ท่านเป็นนักเรียนนายร้อยจากนอกประเทศ แล้วจอมพลสฤษดิ์เป็นนักเรียนนายร้อยในประเทศ จากนั้นมาก็ยาวเลยไม่เอาข้างนอกเพราะเกรงว่าจะมีปัญหาอันนี้เรื่องลึก
เพราะจอมพลสฤษดิ์ก็ปฏิวัติจอมพลปมา
ประวัติศาสตร์
ใช่
ประวัติศาสตร์
แล้วก็ถือว่าเนี่ยเป็นเรื่องต้องดำรงอยู่
ครับ
ให้เป็นคนภายในนะครับตอนนี้มันมาหลายโอ้โหเป็นหลายสิบปีแล้ว
มันโบราณแล้วจบนอกจบใน
ควรจะเปลี่ยนแล้ว ควรจะเปลี่ยนได้แล้ว
มันก็มาจากนักเรียนเตรียมทหารเหมือนกันนะและจริงๆเป็นนักเรียนเตรียมทหารที่เรียนเก่งนะแล้วถึงถูกส่งไปเรียนต่างประเทศเพื่อไปเอาองค์ความรู้และก็
จบนอก
เรียกหลักประชาธิปไตยจากต่างประเทศมา
มันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือความรู้พิเศษเพราะว่าคนที่จบฐานเยอรมันเนี่ยจะเก่งเรื่องฐานเรือมาก มีเยอรมันกับสเปนนะแต่เยอรมันใครๆก็รู้ว่าเก่งมากในเรื่องของเครื่องเรือดำน้ำใช่ไหมเก่งมากสุดในโลกเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องเรือดำน้ำกับรถถังเราก็รู้เรื่องนี้แหละ ไอ้รถถังมันหันบกเข้าไปแต่ฐานเรือเนี่ยก็ควรจะมีเรื่องนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติเขาเป็นผบ.ทร.เนี่ยเขาก็จะมองภาพใหญ่ของอาวุธยุทโธปกรณ์แบบยุโรป ผมจึงมีความรู้สึกว่าแม้แต่เหล่าทัพอื่นเนี่ยกองทัพบกอะไรต่างๆเนี่ยไม่ควรจะบังคับให้ทั้งรุ่นเนี่ยเป็นแผงเดียวกันแต่ว่าต้องเอาคนเก่งที่สุดในแต่ละรุ่นเนี่ยมาแคนดิเดตกัน แล้วก็ขึ้น
วัดกันด้วยความสามารถจริงๆ
ของแต่ละรุ่นเพราะแต่รุ่นรู้อยู่แล้วใครเก่งไม่เก่งเก่งเรื่องอะไรเก่งแบบไหนเช่นว่าเก่งที่ว่าคือเป็นฝ่ายบู๊เก่งฝ่ายบุญเก่งก็มันเรียงกันแล้วไอ้ทางนั้นเดี๋ยวสลับกันนะปีหน้าเอาปีนี้อันนี้ก่อนปีหน้าไปอันนั้นมันจะได้คนเก่งขึ้นมาตลอดเวลาไม่ใช่ว่าปกติเขาจะมีอย่างนี้สมมติว่ารุ่นหนึ่งขึ้นปั๊บรุ่นสองจบเลยมันข้ามไปรุ่นสี่เลยอย่างนี้ไม่ถูกมันต้องขึ้นทั้งหมดไงไม่งั้นถ้าคุณตัดคนเก่งที่สุดของรุ่นเนี่ยหายไป
ครับ
เอาขึ้นมาทั้งหมดนะขึ้นทุกรุ่นขึ้นมาแล้วมาแบ่งกันถ้าทำอย่างนี้ประเพณีเรื่องที่ว่าจบในจบนอกจบไปหนึ่งแล้วใช่ไหมที่บอกว่าทบทรท่านกับทางนี้คิดไม่เหมือนกันเนี่ยก็เรื่องนี้จบไปหนึ่งอันที่สองคือเรื่องอาวุโสถอยไปดูหน่อยอาวุโสมายังไงแต่ท่านทำงานที่มันเหมาะสมไหมอะไรต่างๆก็ต้องไปดูตรงนั้นดูสองเรื่องด้วยกันแต่แม้กระนั้นก็ดียังต้องไปดูอีกทีว่าความรู้ความสามารถเนี่ยอาจจะต่างก็ได้เพราะบางคนนี่ขึ้นมาแบบทำงานสายตรงมาอย่างเดียวเนี่ยบางทีเป็นคนไม่มีปากมีเสียงนะเงียบๆไอ้พวกนี้ขึ้นเร็ว
ที่มาที่ไป
แต่ถ้าเกิดสมมติว่านายครับผมว่าไม่ถูกอะเรื่องนี้ดีกว่าไอ้พวกนี้ขึ้นช้าต้องดูเหมือนกัน ต้องดูเหมือนกันเรื่องนี้มันต้องดูหลายเรื่องนั้นฝากท่านรัฐมนตรีท่านก็ต้องดูเรื่องนี้
จำเป็นต้องอยู่ใน5ฉลามไหม
ผมถึงบอกไงไม่จำเป็นไง
เอาความรู้ความสามารถกันล้วนๆ
ความรู้ความสามารถแล้วแยกรุ่นด้วยนะไม่ใช่ว่าไปจำกัดรุ่น
ครับ
รุ่นใดรุ่นหนึ่งแล้วก็จะกระโดดข้ามเลยมันควรจะต้องกระจายทุกรุ่น
แต่ปัญหาก็คือว่า เจ็ดเสือกลาโหมซึ่งเป็นคณะกรรมการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยมันก็ ถ้าตกลงกันไม่ได้เนี่ยมันคงไม่ไปโหวตเอากัน ชนะกันในที่ประชุมขนาดนั้นถูกไหม
ไม่มี หรอกครับต้องล็อบบี้กัน
มันต้องคุยกันให้จบ
ใช่คุยกัน
ฉะนั้นงานนี้ฝ่ายการเมืองกับผบ.ทร.ปัจจุบันต้องคุยกันให้จบให้ได้
ใช่
ส่วนผบ.เหล่าทัพท่านอื่นที่ก็อยู่ในบอร์ดคณะนี้เหมือนกันเนี่ยก็ ไปตัดสินใจร่วมกันว่าจะเอายังไงเสแมวมองยังไงกับ
ใช่แล้วครับ นั่นแหละเพราะถ้าเป็นวัฒนธรรมนะของทางทหารและการให้เกียรติกันนะ
ผบ. ทร.
สุดท้ายยังไงก็ตามนะถ้าอดีตถ้าผบ.เหล่าทัพเขายืนยันเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นตามนั้นนะและผบ.เหล่าทัพอื่นที่เป็นกรรมการอยู่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดปลัดกระทรวงกลาโหมก็จะต้อง
ตาม
อาจจะไม่เห็นด้วยล่ะแต่ก็ต้องตามเพราะมันเป็นเรื่องของต้องเคารพ
แต่ต้องตาม
ให้เกียรติ
เขาใช่ครับแล้วมันจะไม่ไปสู่เรื่องการโหวต
เพราะตอนที่ผบ.เหล่าทัพท่านนั้นๆแต่งตั้งในเหล่าทัพของท่านเองผบ.เหล่าทัพอื่นท่านก็ไม่มายุ่ง
ใช่ ต้อง ใช่ครับ
ใช่ใช่
ท่านก็ปล่อยให้เป็นสิทธิ์ของท่าน
นั่นแหละขณะเดียวกันฉะนั้นเราบอกว่าเมื่อรัฐมนตรีกลาโหมคุยเกิดไม่ลงตัวกับผู้บัญชาการทหารเรือพอกลับเข้าไปโหวตอ่ะมันก็จะเป็นแนวโน้มเป็นไปตามผู้บัญชาการทหารเรืออยู่ดี
ถ้าพูดง่ายๆผบ.เหล่าทัพอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับทรเนี่ย
ครับ ครับ
จะ เอ็นเอียงไปทางฝั่งไหน
ใช่ครับ
เสแมวบอกว่าถ้ามันคุยกันไม่จบจริงๆเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะจบที่ผบ.
ใช่ครับเพราะมันเป็นการเคารพ
ทร ปัจจุบัน
ใช่ครับแล้วมันเป็นวัฒนธรรมที่ผ่านมาธรรมเนียมประเพณีที่ผ่านมา
ฉะนั้นก็
ตรงนั้นแหละครับ
ถ้ามองแบบนี้ก็จบที่บิ๊กแมว
ก็โอกาสมันสูงถ้า
ในกรณีที่พี่อ้วนไม่สามารถจะคุยจน
ไม่เกิดคุยแล้วไม่ลงตัว
เปลี่ยนได้
แล้วถ้าผู้บัญชาการดูเขายังยืนยันนะโอกาสมันก็จะจบที่บิ๊กแมว
จริงๆท่านรัฐมนตรีต้องไปดูประวัติการทำงานที่ผ่านมาเพราะจริงๆเนี่ยผมก็ไม่อยากเอ่ยนะแต่ท่านรองเนี่ยมีปัญหาบางเรื่อง
นั่นแหละครับ
ซึ่งเพิ่งเกิดเหตุมาเมื่อปี2 ปีที่แล้ว
หมายถึงบิ๊กวิน
ใช่ใช่
พลเอกสุวิน
ใช่
ที่ฝ่ายการเมืองเป็นคนเสนอคือถ้าจะให้เขาเปลี่ยนตามฝ่ายการเมืองได้ก็ต้องมีเหตุผลไป
ครับ
ที่หนักแน่นหนักแน่นใช่
อธิบาย จะโน้มน้าวเขาให้ได้
ถ้าเราฟังจากข่าวมาท่านผบ.ทร.ปัจจุบันเนี่ยบางทีท่านก็สื่อสารมาไง ว่าเหมือนมันมีปัญหา ท่านถึงต้องมาจบที่
มันต้องมีปมอะไรสักอย่าง
ท่านก็บอกแต่ว่าท่านก็ไม่พูดต่อสาธารณะแต่ท่านพูดว่ามันมีปัญหา
พูดไม่ได้ ก็เหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้ก็พูดไม่ได้
ที่เกิดทำให้เกิดความเสียหายแต่มันพูดไม่ได้
แต่ฝ่ายการเมืองก็อาจจะมองในแง่ของที่เสโหน่งพูดเมื่อสักครู่มันก็ปลอดภัย
ครับ
ปลอดภัยที่สุด
ครับ
อ้าวเลือกอาวุโสพลเรือเอกสุวินท่านก็ปลอดภัยไม่ได้เสียหายอะไรเป็น1ใน 5ฉลามอาวุโสอันดับหนึ่ง
ครับ ต้อง ครับ
ถ้าฝ่ายการเมืองตัดสินใจแบบนี้มันจะไม่ดีกว่าที่จะไปเชื่อผบ.ทร.ปัจจุบันเหรอ
แต่โครงสร้างของการ เรียกว่าในขั้นเจ็ดเสือเนี่ยเขาทำตามผบไงเขาทำตาม
ใช่
ส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นแต่ต้องล็อบบี้ก่อนแค่นั้นเอง
เพียงแต่ว่าต้องคุยกันก่อนเพื่อผบ.เขายืนยันนะ
ครับ
ผบ.เราทัพอื่นกับคนอื่นก็จะคล้อยตาม
ทีนี้มันจะย้อนกลับมาคำถามแรกๆที่เราคุยกันไง
ครับ
มันจะมีวิธีการไปล็อบบี้ไปแทรกแซง อย่างไรจากฝ่ายการเมืองเอาแหละแม้ว่าคุณจะเป็นเสียงข้างน้อยในบอร์ด
ครับ
ของเจ็ดเสือกลาโหมก็ตามที่คุณจะต้อง
ครับ ครับ
ถ้าวัดกันคะแนนเสียงเนี่ยคุณสู้เขาไม่ได้หรอกฝ่ายการเมืองเนี่ยนะ
ครับ ใช่แล้ว
แต่มันจะมีวิธีการอย่างอื่นไหม
มันก็มีหมายความว่าภาวะผู้นำต้องสูงมันเป็นความท้าทายไงและองค์ความรู้แล้วมันต้องอธิบายด้วยเหตุด้วยผลแบบที่พี่โหน่งพูดไงชี้มาเป็นข้อๆแล้วมันทำให้ที่ประชุม
เสียแมวฮะ
มันค้านไม่ออกอ่ะ
มันยอมอ่ะมันยอม
มันค้านไม่ออกนะครับแล้วตรงเนี้ยมันถึงจะสู่ตรงนี้ได้พี่ยืนยันว่าไอ้หกสงหกเสืออะไรที่มีเนี่ยสุดท้ายเนี่ยทุกอย่างมันมีการปรับปรุงได้
ว่ากันด้วยเหตุผล
นะครับ ถ้าว่ากันด้วยเหตุผลเพราะสุดท้ายทุกคนจะต้องยอมรับถ้าเกิดรัฐมนตรีเขาสามารถชี้แจงต่อสาธารณะเลยนะเขาไม่ต้องชี้แจงในที่ประชุมนะ เขาบอกทำไมที่ผมตัดสินใจแบบนี้เพราะ1 2 3 4 5อ่ะแล้วใครในที่ประชุมจะออกมาแสดงไหม ถ้าแสดงว่าเหนือกว่า
แต่ส่วนใหญ่วัฒนธรรมของเจ็ดเสือกลาโหมไม่ค่อยออกมาพูด
ซึ่งมันก็จะไม่เป็นอย่างนั้น ใช่ไหมเมื่อเขาไม่ทำเนี่ยรักษากันเดี๋ยวมันก็ต้องหาจุดลงตัวได้เพราะสุดท้ายเนี่ยบางทีเขาบอกเฮ้ย อ่ะคนเดียวแล้วเหตุผลของรัฐมนตรีใช้ได้แต่ทุกอย่างอย่างอื่นมันคงที่ ฉะนั้นมันก็ต้องมีผู้เสียสละ เปลี่ยนไปคนนะเท่านั้นล่ะแต่อย่างอื่นมันยังเป็นไปตามที่ผบ.ทร.วางไว้ มันก็อาจจะลงตัวได้ใช่
อันนี้คือปัญหาที่ถาม
ครับ
มันมีระบบอื่นไหมก็คุณก็ต้องจัดการปฏิรูปกองทัพเนี่ยให้คุณขึ้นมาโดยไม่จำเป็นต้องไปพึ่งใครไม่จำเป็นต้องไปพึ่งนายทำตามงานตัวเองแล้วมีการรายงาน
นั่น
report งานตัวเองชัดเจนแล้วพองานมาเทียบกันอย่างฝรั่งเนี่ยเขารู้ล่วงหน้าเป็น10ปีนะใครจะเป็นผบ.เพราะเอางานมาเทียบกันแล้วสู้ไม่ได้ต้องยอมแล้วก็ถอยเองแต่นี่มันวิ่งไง
ใช่ไหม ใช่ มันถอยเอง
มันวิ่งได้มันเลยไม่เคยจบไง
คือถ้ามองข้ามเฉพาะตำแหน่งผบ.ทร.ปีนี้ถ้าคุณอยากจะ
ครับ
ทำให้มันเป็นระบบชัดเจนเนี่ย
ใช่ใช่
ครับ
มันต้องคิดถอยกลับไปภาพใหญ่กว่านั้น
ใช่ใช่
คือในแง่ของการปฏิรูป
มันจะกลับมาเรื่องนโยบายการปฏิรูปกองทัพนั่นแหละใช่ครับ
แต่ ปฏิรูปในมุมของกองทัพก็อาจจะมองว่าฝ่ายการเมืองเข้ามาล้ำเส้น
ครับ
ไอ้เนี่ยไอ้สมดุลตรงนี้มันห่างกันนิดเดียว
ถ้าระบบมันดีนะตัวฝ่ายการเมืองเองจะแต่งตั้งกองทัพผบ.เหล่าทัพไม่ได้ง่ายๆด้วย
ใช่ครับ
ตัวผบ.เหล่าทัพเนี่ยจะไปตั้งคนที่ยึดอำนาจพวกผู้การผู้พันง่ายๆก็ไม่ได้อีกถ้าคุณทำดีๆนะมันจะคานกันหมดเลยแล้วทุกคนทำตาม
อ๋อ
ใช่
หน้าที่จบ
จะสร้างสมดุล
เพราะระบบ ใช่
ใช่จบเลยจบในตัวเองจบในองค์กร
เพราะมันจะบังคับว่า โยกย้ายได้ระดับไหนไงผบ.ทบ.ได้ถึงระดับไหน
สองชั้น
สองชั้น
ลงได้สองชั้น
นี่ระดับไหนฉะนั้น
ลองสมมติว่าแม่ทัพเนี่ยนะ
มันจะคานกัน
ลองแม่ทัพกับผบ.พลจบที่เหลือลงไปไม่ได้ก็จบแล้ว
มันจะกันเป็นขั้น
ใช่กลายเป็นขั้น
ถูกต้อง
ๆแล้วฝ่ายการเมืองก็จะมีอำนาจจำกัดฝ่ายกองทัพเองก็จะแต่งตั้งได้แค่นี้
ใช่แค่ ใช่
ใช่ครับ
ไม่เกินขั้นสองขั้นอย่างที่ท่านบอกเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่
นะ
แล้วแม้กระทั่งทางฝ่ายการเมืองที่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้พระราชบัญญัติจัดระเบียบกลาโหมนะถ้าเกิดพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยมันให้อำนาจฝ่ายการเมืองนะ ดูแลการโยกย้ายข้าราชการทุกประเภทนะพอดีไอ้พระราชบัญญัติเนี่ยบริหารราชการแผ่นดินแล้วเนี่ยมันให้อำนาจแค่ข้าราชการพลเรือนไง มันแต่ว่ามันไม่ให้เรื่องทหารมันไม่ให้เรื่องตำรวจ
ครับ
แต่ถ้าเป็นสากลเนี่ยเขาจะไปจบอยู่ที่ตรงนี้คือว่าคุณจะเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นพลเรือนก็ไม่รู้แต่ด่านสุดท้ายต้องมาจบที่คณะรัฐมนตรีแต่คณะรัฐมนตรีก็ไปล้วงลูกไม่ได้นะเพียงแต่ว่าโอเคเห็นชอบไม่เห็นชอบถ้าไม่ใช่ก็ส่งกลับทางนู้นเขาก็ไปจัดการตามกฎหมายของเขา
หาคนมาใหม่ก็ว่าไป
นั่นแหละครับตรงเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องหรอกไอ้เรื่องกฎหมายพรบระเบียบกลาโหมอะจริงๆเนี่ยคุณต้องไปทำที่พรบบริหารการแผ่นดินให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยมันไปจบที่ตรงนั้นแต่มาล้วงลูกไม่ได้มันก็เหมือนเรื่องแต่งตั้งตำรวจอะใช่ไหมก็ให้นายกเสนอได้ แต่ถ้าเกิดที่ประชุมไม่โอเคก็เสนอใหม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่บอกไงมันไม่ต้องไปนั่งเป็นประธานกตลกตรอะไรหรอกมันทุกอย่างเนี่ยการบริหารการแผ่นดินมันต้องมาจบที่คณะรัฐมนตรีไอ้ตรงนั้นคุณก็ว่าคุณไปสิแต่ถ้ามาถึงครม.ทักท้วงแต่ไปชี้เป้าไม่ได้นะทักท้วงก็ส่งกลับไป
กตร. ครับ
เขาก็ดันขึ้นมาแต่ส่งกลับไปต้องมีเหตุผลนะไม่ใช่อยู่ดีอึมครึมแล้วส่งไปนะต้องส่งไปเพราะ 1 2 3 4ครับ
ไอ้อย่างนี้ตำแหน่งผบ.ทร.ตกลงมันจะถึงขั้นทำให้จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพมันจะเริ่มต้นไม่ดีไหมไม่อยากใช้คำว่าแตกหักมันคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ครับ ครับ คงยังไม่ถึงตรงนั้นหรอกเพราะพี่ยังเชื่อว่าสมมติถ้ามันมีเหตุต้องเปลี่ยนจริงนะแต่ถ้าโผส่วนใหญ่มันยังเป็นไปตามที่ผู้บัญชาการเรือเขาเสนอเนี่ยมันก็คลี่คลายได้
แต่เสมามองยังไงมันจะเป็น เชื่อว่างานนี้ฝ่ายการเมืองยอม
และขณะเดียวกันเนี่ยจริงๆชื่อที่เราเห็นน่ะใครจะเป็นเนี่ยมันเพื่อนพ้องน้องพี่กันหมดอ่ะมันใกล้เคียงกันรุ่น23 24 25เท่านั้นล่ะมันก็วนอยู่แค่นี้
คุยกันได้
ตรงกับผบ.ทร.ก็จะมีที่ปรึกษากับผู้ช่วยแต่ตัวรองเป็นรุ่น25เป็นรุ่นน้องจริงอ่ะแต่จริงๆพอดีเขารับราชการมาอาจตำแหน่งมาได้ตามหลักนะแต่ปัญหาเกิดว่าก็ดันอายุน้อยคือเป็นปีเดียวเกษียณอีกมันก็เลยเกิดเป็นสภาพปัญหาเท่านั้นล่ะ
นี่คือหนึ่งในเรื่องที่รอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเรียกประชุมอีกรอบหนึ่งนะแล้ว เวลามันก็บีบเข้ามาก็ต้องทำให้เสร็จก่อนสิ้นเดือนนี้นะครับ